อ่าครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งปลา Fridmani นะครับ หรือว่าปลากัดทะเลนะครับ นี่ครับ สีเขาออกสีชมพูนะครับ นี่ครับ สีงามๆนะครับ สีชมพู สีสันเขาอย่างแจ่มเลยครับ อย่างสดใสเลย เดี๋ยวผมจับสู่เบิ่ง นี่ครับ เลี้ยงง่ายโตไวคือกันนะครับนี่ซุมนี้ ชมพูนะครับ เอาไปเลี้ยงใส่กระจกนี่คือสิสีงามดีครับนี่ เสียงดังๆนั่นก็คือเสียงพัดลมนะครับ เสียงพัดลมเปิดพัดลมแอร์ครับ พัดลมในฟาร์มนะครับ นี่เป็นปลา Fridmani นะครับ ปลาทะเลครับ ปลากัดทะเล ครับ พามาเบิ่งไกลๆนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจับตัวใหญ่ๆนี่สิเบิ่ง ขนาดไซส์ตัวใหญ่นี่ก็จะประมาณ สี่ถึงห้าเซนนะครับนี่ ส่วนตัวน้อยๆซุมนี้ก็ สองถึงสามเซนครับ ลักษณะของเขาตาสีสีฟ้านะครับ ตา ตาออกฟ้าๆมีขีดอยู่รอบๆขอบตาพร้อมครับนะครับ ไซส์ของเขาใหญ่สูงสุดได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดนะครับ เจ็ดถึงแปดเซนก็มีครับ ไซส์ใหญ่สุด ผมจับสู่เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ลักษณะใกล้ๆลักษณะรูปร่างของเขานะครับ ตัวของเขาเป็นลักษณะนี้นะครับใกล้ๆสีตัวจริงนี่งามกว่าในโทรศัพท์นะครับ ตัวจริงงามกว่าโทรศัพท์ครับ มันจะมีสองสายพันธุ์นะครับ อยู่ในฟาร์มนี่ครับ ที่เลี้ยงกันครับ จะมีอินดิโก้นะครับ อินดิโก้จะเป็นจั่งซี้ครับนี่ผมจับเบิ่งให้ไหมอินดิโก้จะมีลายคาดนะครับ ลายคาดกลางตัวนะครับ ลายคาดดำครับ บางตัวของอินดิโก้ก็จะเป็นสีอ่าฟ้าครามนะครับ จะเป็นมีลายแทรกกลางครับ แต่ตอนนี้ปลาบ่ทันใหญ่ครับ ปลาอินดิโก้ ตอนนี้มีแต่ปีปลา Fridmani ครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ